จงเกิดมีแด่พระพุทธศาสนาและประเทศชาติในทุกสมัยโอกาสตลอดกาลและขอจงช่วยอภิบาลพระพุทธศาสนากับชาวโลกให้อยู่สบายใจโศกเกษมสันด้วยอานุภาพที่วันอารักขาขอสรรพสัตว์ทั่วโลกาทั้งน้อยใหญ่จงสุขกายสบายใจอยู่สำราญพร้อมทั้งญาติมิตรบริวารและครอบครัวให้มีความสุขทั่วทุกคนเถิดอันหนึ่งขออัญเชิญเทพเทวันผู้รักษาโลกธาตุคือท้าวโลกบาลมหาราชทั้งสี่พระองค์จงมาช่วยอำนวยดำรงพิธี
ถ้าโยมเป็นผู้มีจิตใจที่ดี พรอันใด ที่โยมปรารถนา พรอันใด ที่โยมปรารถนา โยมก็จะ ได้สิ่งนั้น พรจะสำฤทธิ์ ผลได้ บุคคลผู้นั้น อย่างน้อย ต้องมีศีลเสียก่อน ถ้าโยมเป็นผู้มีจิตใจที่ดี พรอันใด ที่โยมปรารถนา พรอันใด ที่โยมปรารถนา โยมก็จะ ได้สิ่งนั้น พรจะสำฤทธิ์ ผลได้ บุคคลผู้นั้น อย่างน้อย ต้องมีศีลเสียก่อน คำสอนของท่านเจ้าประคุณ สมเด็จ พระพุทธจารย์โต พรหมรังสี เป็นสิริมงคลมากๆนะครับ เราทั้งหลายต่างเกิดมาด้วย วาสนา มีบุญพอเป็นมนุษย์ได้ อย่างเต็มภูมิ ดังที่ทราบอยู่ในใจ ดังที่ทราบอยู่แก่ใจ อย่าลืมตัวลืมวาสนา โดยลืมสร้างคุณงามความดี เสริมต่อภพชาติของเรา โอวาทธรรม จาก หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต
ให้มีโชคมีลาภมีเงินไหลนองทองไหลมามั่งมีสีสุขพูดผีปีศาจสิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลายเดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแถวข้าปลอดภัยมีโชคมีชัยนอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนฝันได้เงินแสนตื่นมามีเงินล้านวิ่งเข้าใส่บ้านใส่เรือนจะไปประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ปราศจากอุปสรรคพยาอันตรายทั้งหลายทั้งมวล